สวัสดีครับผมอูนะฮะและนี่คือระบาย ผมจะนั่งเล่นเกมที่ผมชอบด้วยทีมที่ผมรักและโค้ชที่ผมเลือก แต่ว่าตอนนี้ พอตเตอร์เขา ฟอร์มกำลังได้แล้ว หมายถึงว่า สาม นัดล่าสุดของเชลซี เราชนะทั้ง สาม นัดเลย และชนะชัยชนะที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คือ แชมเปี้ยนลีกที่ ชนะในบ้านเจอกับดอร์ทมุนด์โอเค อันส่วนในเกมเรา อยู่ในนัด แชมเปี้ยนลีกเหมือนกัน เป็นรอบแบ่งกลุ่ม อันนี้ผมจะใช้ตัวสำรอง ลงไปเล่นดู แต่แผนก็ยังเอาเป็นอันเดิมไปก่อน เดี๋ยวไปลุยเลย แล้วก็คลิปก่อนผม โดน โดน YouTube เขาบอกว่าติดลิขสิทธิ์ตอนที่โชว์ line up ของลิเวอร์พูลผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่ามันเป็นเพราะอะไร ฉะนั้นผมก็จะข้ามตรง line up หรือตอนเปิดช่วงแรกๆไปเลยแล้วกันนะครับ ส่วนเกมนี้ ในชีวิตจริงเมื่อปีที่แล้วเรา น่าจะแพ้ยูเว่ก่อนนะในรอบแรก แพ้ยูเว่ด้วยเอ่อเฟเดริโกเชียซ่าเป็นคนยิง หนึ่งศูนย์ โอเค แล้วก็เล่นในบ้านเจอยูเว่ อันนี้โบนุชี่ เชดนี่ ส่วนคนอื่นนี่ผมจำหน้าไม่ค่อยได้ของยูเว่
Well, the first game of the group is so vital. You just can't get off to a losing start.
อ่ามีป็อกบาด้วย
This could be a tight battle today, Derek.
อ่าตัวสำรองเชลซีมีพูลิซิก ฮาวเบิร์ตซีเยก เอนโซ เอนโซในชีวิตจริงนี่ ใช้ได้อยู่นะแปลว่า มีลูกส่งลูก เป็น pass master ได้ดีอยู่ แต่ว่าอาจจะยังไม่เทียบเท่าพวก ระดับ top ตอนนี้นะ แบบว่าเดบอยอะไรขนาดนั้นไม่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 ถึงไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่าอายุยังน้อยแล้วก็ต้องปรับตัวต่อไป ในอนาคตก็น่าจะเป็นตัวส่งบอลที่ดีๆได้อยู่ นี่ก็มีดิมาเรียด้วย ดูซ้ำแล้วโควิด อ่าค้าง โอเค ผมขอข้ามตรงช่วง line up ไปเลยกัน เผื่อมันติดอะไรอีก แล้วก็มาเริ่มเตะเลย ซีเอก ซีเอกห้าดาวห้าดาวโชว์ skill ก่อน อืม ไม่มีอะไร อยากเล่นท่าเฉยๆกาลเกอร์ให้ซีเอกเยกให้ฮาแวต ฮาแวตเปิดให้กับพูลิซิกได้ไหม ไม่ได้ เอนโซ ส่งให้ฮาแวต ฮาแวตให้กาลเกอร์ กาลเกอร์รอเพื่อน แอฟริกเวต้าพี่เดฟ พี่เดฟเปิดแล้วก็แฮนด์บอล อเล็กซานโดอยู่ที่บอล แล้วก็สาดยาวเข้าไป วลาโควิดตั้งบอลกลับมาที่โลคาเตลลี่ โลคาเตลลี่ส่ง กลับมาโลคาเตลลี่อีกรอบหนึ่ง วลาโฮวิด ลาโฮวิด อู้แทงให้กับป็อกบา โอ้โหอย่างสวย หัวซ้ายเข้าไปเลย ป็อกบา นี่ แล้วก็ กระโดด อ้าว ผมไม่ได้กดนะเนี่ย
Here it is again. The through ball is absolutely inch perfect.
อ่า ผมคุมหลังพลาดเอง
There's still plenty to do from here.
เขามีช่องแล้วก็
Hits it so well, though.
ยิงซ้าย
Lots of pace, lots of power.
ตุ้มเดียวหายเลย
The keeper just can't react in time. It's a great strike.
โดนนำไปก่อน หนึ่งลูก สิบนาทีเองโดนแล้ว พอปกปะ เสียก เสียกไปไหนดี กลับมาให้เอนโซ เอนโซให้กาลาเกอร์ กาลาเกอร์รอพี่เดฟเติม พี่เดฟ พี่เดฟ โอ้ เปิดไม่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่ ตั้งกันใหม่ ซาคาเรีย ให้พูลิซิก พูลิซิก ชีก ชีกได้เปล่า ไม่ได้ กลับมาที่คูคูเรีย คูเรียนี่ก็ในตำแหน่งเซนเตอร์ซ้ายก็ผมว่าโอเคอยู่นะ ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลย ไม่ส่งคืนหลังละ แต่ลูกนี้เดฟ เดฟตัดเข้าใน เอนโซ ยิง โอ้โห ติด ฮาวเวตซ้ำ โอ้ ซ้ำไม่ได้ โดนเคลียร์มาได้ก่อน โฟฟาน่า โฟฟาน่า โอ้ เสียหลัก บอลอยู่ที่ดิมาเรีย ดิมาเรีย โลคาเตลลี่อีกแล้ว โลคาเตลลี่ ดิเชลิโอ เอออ่านกี่บอ โอ้ ไม่ล้ำด้วย ดิมาเรีย ล็อกหลบ โอ้โห เล่นกันอย่างสวย เยอะ ตัดเข้าในไหม โอเค ติดกูคูเรีย กูคูเรีย ส่งบอลขึ้นหน้าไปก่อน มาที่ซาคาเรีย เอ้ย ซาคาเรียก็ยืมตัวมาจากยูเว่นี่วะ ถ้าเป็นยูฟ่ามันมันติดยืมตัวไหมอ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้ในเกม ยืมในลีกยังลงเล่นได้เลย เยก เยกเซบอล โลคาเตลลี่ โลคาเตลลี่ให้ เชียซ่า โอเค เอนโซดักได้ สกาเลีย ให้กับเยก เยกแทงให้กับฮาวเวต ฮาวเวตให้กับ กาลาเกอร์ต่อ กาลาเกอร์คืนฮาวเวต ฮาวเวตเปิดให้กับเยก เยกพักอก แล้วยิงด้วยซ้าย เรียบร้อย สวยงาม กระโดดหนึ่งที อืม อ่ะ อันนี้ผมกด
Here's the replay, and it's a really good bit of play.
ทุ่มบอลกันอย่าง สวยงามให้ฮาวเวต
Watch how he turns his marker and then has the composure to finish.
ชิปแล้วเสียกพักอก แล้วก็
That's a top-class goal.
เตะ เตะแบบไหนวะเนี่ย อ่า กระโดดเตะเข้าไป เหมือนจะบอลเล่ก็ไม่บอลเล่ เหมือนจะแปรก็ไม่แปร โอเค แต่ใดๆก็คือกลับมาหนึ่งหนึ่งแล้ว จริงๆผมมีความรู้สึกว่าถ้าเราเล่นในในบ้านเนี่ยรู้สึกบอทมันเก่งกว่า เล่น ไปเยือนเขาอีกนะ โอเคเอนโซดักได้ ซักกาเลียซักกาเลียใช้ความแข็งโอ้ไม่ได้ ป็อกบาอืมโดนเดฟกระทืบหนึ่งที เชซ่าเปิดให้ป็อกบาโอเค ดักได้กันแล้วก็ดักได้อัปเรโกต้าให้ซักกาเลีย ซักกาเลียเปิดขึ้นกลับมาด้านล่างอ้าวไกลไปหน่อย เสียบอล เชซ่าอีกรอบมันเป็นดิมาเรีย เหมือนเชซ่ากับป็อกบามันผิดตำแหน่งกันหรือเปล่าเนี่ย โลคาเตลลี่เลี้ยงกินแดนติดซักซักกาเลีย ซักกาเลียเอาบอลขึ้นมาฮาวเวดฮาวเวดให้เหยกวิ่ง แทงโอเคได้อยู่พูลิสิกอีกทีนึงรอฮาวเวดเติมรอฮาวเวดเติมโอ้โหเสียบอล แอบนิดเดียว ใกล้หมดเวลาแล้ว โอเคคูริยะได้อยู่ ครึ่งหลังไปรอเล่นกันต่อครึ่งหลัง มาการเป่าเลยจ้ะ เป่ายังจานเออ นี่ผมตั้งเป็นสี่นาทีไว้นะแล้วก็บอทรีเจน เพราะว่าอยากจะเล่นท่าแหละแต่ว่า ยัง พอมันโฟกัสก็ไม่ได้เล่นท่าเลย ยังไม่เปลี่ยนตัวแล้วกัน ครึ่งหลังเป็นยูเว่ได้เคลียร์บอลก่อน ชิปลูกนี้เชียซ่าโอ้เอาบอลมาได้ด้วย เจอคูคูเรย่าหน่อยโอ้โหหายไปเลย โลคาเตลลี่สาดออกมาให้ป็อกบาโดนเดฟเคลียร์ไปก่อน ป็อกบา ป็อกบาโดนบาเดชิลดักไปได้ อัปริเกต้าสาดให้กาลาเกอร์ กาลาเกอร์ กาลาเกอร์ให้เดฟอีกทีไม่ได้โอเคได้ฟาวย้อนหลัง อ้าวเบนเยแดไปไหนวะ
Yes, it's an exciting move for him, and hopefully we'll now see the best of him. But he'll need to settle
ไม่รู้ช่างมัน
to win over
วันที่ซีเยก
the move
ให้ฮาวเวด
everybody, I think.
ฮาวเวดยังไงยังไงดี ให้สกาเลีย เอนโซฮาวเวดวิ่งฮาวเวดวิ่ง โอ้โหไม่ใช่ ได้อยู่ได้อยู่เอามาเอามาเอามาตั้งตั้งกันใหม่ กาลาเกอร์ซากาเลีย ซากาเลียไหลให้คูคูเรย่าพูลิสิกเลยนั่นแหละวิ่งไป ส่งสวยๆแล้วก็เต็มเต็มกาลาเกอร์ เอ่อมีท่าไหนอีกวะ อันอันนี้ท่าอะไร อ่าท่าอะไรวะ ท่าใครวะเนี่ย เย้แต่ใดๆคือทำสวยแล้ว
And I have to say,
คูคูเรย่าส่งให้พูลิสิกแล้วก็ เลี้ยงถึงสุดเส้นตกกลับมาให้กับ กาลาเกอร์ tap in เข้าไป ย้ายขึ้นนำเป็นครั้งแรกของเกมเชลซี ในชีวิตจริงที่ผมอยากผมชอบนะแบบว่ากลับมาเล่นหลังสามแล้วแบบว่านักเตะเขาคุ้นเคยกับแผน หลังสาม แล้วแบบวิงแบ็คของเราค่อนข้างที่จะ ยิงประตูกันโหด เป็นชีเวลก็ทำประตูได้ด้วย เห็นนะเจอเลสเตอร์ล่าสุด เออบาดิชิลดักได้ โอเค ความไหมเกือบความ ซาคาเรีย ให้เอนโซ เอนโซส่งมาถึงเทียก ลาบิโอ อ่า โอ้ย ต่อบอล ไม่เจอบอลเลย โอเคคูริยาดักได้ ให้พี่ภู พี่ภูริสิก ลากไปยาวๆ มีความเร็วอยู่แล้ว หลอกซะหน่อย แล้วก็ ปั่นเลยละกัน เออ finesse shot ไม่มี อันนี้ผมมี mod realistic ไว้ด้วยนะ มันก็อาจจะยิงยากๆนิดหน่อย ไม่เป็นไร เปลี่ยนตัวก่อน เอาเฟลิกลงแทนดีกว่า ปีกซ้ายก็มูดิกไปเลย ขวาเอาเจมดีกว่า โอเค มันตั้งแต่จากประตู เชนนี่สัตยาวออกมา แล้วก็โฟฟาน่าหมุนได้ไหม โอ้ ไม่ได้เว้ย บอลปอกบา อ๋อเวลาโควิดวิ่งแล้ว ยังไงดี อู้ย วาง ไอ้กองหลัง กูมีกองหลังไหมเนี่ย ดิมาเรียส่งเข้าในสวยงาม โอ้โหโฟฟาน่าตัดไปได้ สวยจัด สวยจัด ให้มูดิก มูดิก ถึงแม้จะยังยิงไม่ได้ แต่ก็มี assist แล้ว หมายถึงชีวิตจริงนะ เอนโซส่งเฟลิก ได้ ได้ เพิ่งลงมา โอ้โห ช้านิดหน่อย นี่บาเอ่อ คาคาเรีย ขึ้นมาดัก เฟลิกให้กับเอนโซ เอนโซ ขอชิปหน่อย เอ้ย เข้าปะ โอ้โห ชนคาน แหม เท้าซ้าย
Well, had that gone in, the game was firmly in their hands.
ให้มี chip shot ก็ นิดเดียว
Now, though, they've got to make sure they don't let this slip.
โอ้ ลาป๊อกมาอยู่นี่แล้วเหรอ ป๊อกบาไปไหน เจมดึงไว้ ลาบิโอ ลาบิโอส่งมา อเล็กซานโดให้เชียซ่า เชียซ่าผิดตำแหน่งจริงนะเนี่ย มาอยู่กลาง มาอยู่สักกลางแบบลึกหน่อย เชียซ่าอีกรอบหนึ่งก็ยังขึ้นบอลไม่ได้ อืม เคาะกันไป เคาะกันมา ป๊อกบาไปไหนดี โอ้ น่ะเกือบหลุด เคป้า บาเดชิล โฟฟาน่า ไม่มีใครเพสก็เล่นชิวๆแล้ว เฟลิก ให้กาลาเกอร์
Well, for much of this match, they've controlled the tempo of the game and deserved their lead.
กาลาเกอร์ลง มาให้เอน โซ
But this is going to be a frantic finale.
คูคูเรีย
They just need to defend their box really well.
ส่งให้กับมูดิกไปเลย วิ่ง วิ่งยาว วิ่งยาว โอ้ อีกจังหวะหนึ่งของการจะเปิด แต่ไม่เป็นไร แค่นี้เราก็ชนะแล้ว แล้วก็เป็นนัดแรกในยูฟ่า โอเค ชนะรอบแบ่งกลุ่มไป นัดแรก เก็บสามแต้ม ดูสถิติกันนะ โอ้ เขาได้ยิงแค่ลูกเดียว แต่ลูกเดียวเป็นประตูเลย เรตติ้งโกจะเหลืออะไรเนี่ย ใครได้ man of the match กาลาเกอร์ว่ะ โอ้ เลี้ยงสิบสี่ผ่านสิบสาม ยิงหนึ่งเป็นประตูหนึ่งเลย ส่งสิบสามครั้ง เข้าเป้าหมดเลย โหสุดยอด แล้วเกป้าล่ะ อืม ก็โดนไปหนึ่งลูก ส่งสำเร็จหนึ่งที ตรงหน้าประตูเมื่อกี้แล้ว โอเค แล้วก็หลังเกมแล้วพวกนี้ผมก็จะข้ามๆไปนะ เพราะว่าผมเลือกอันที่มัน เอ่อ เป็นด้านบวกอยู่แล้ว โอเค ฮาร์วาร์ดก็จะลง เอ่อ สเปอร์แมตช์นี้ น่าจะ สามศูนย์ ไปเยือนแล้วเราได้สามลูก ตอนสมัยยุคทูเคิล อันนี้คือปีที่แล้วนะ ส่วนปีนี้ก็ เลกแรกเราเสมอกับเขา เลกสองเราแพ้เขา เป็นสองกุนซือ เลกแรกนี่จำได้แม่นก็คือคูคูริยาโดนดึงผม แล้วคว่ำไปเลย ดูทีมฝ่ายตรงข้ามหน่อย มีตัวไหนเป็นเปลี่ยนมั้ง อืม เท่าที่เห็นก็ไม่มีนะ อันนี้เป็นตัวในทีมเขาหมดเลย โอเคเลย โอ้ สนามสเปอร์ ผมเพิ่งเห็นว่ามีไก่อยู่ข้างบนด้วย เล่นมาตั้งนานเพิ่งเคยเห็น เพิ่งสังเกตนะ นี่เตโกซิวานำทัพมา ของฝั่งสเปอร์ก็เป็นยอริส
Exactly neighbours, but it's still a London derby
ซอนฮึน มิน ผมไม่ได้ตามสเปอร์เลย ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ฟอร์ม
to both clubs in recent years.
ของ ซนว่า เป็นยังไงบ้าง
This should be a very good game between two excellent teams.
Yeah โอเค ข้าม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  เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์อะไรไม่รู้อีก
Well, when you see it like that, their central midfield players look a little bit isolated.
โอเค เราเคลียร์บอลก่อน
But I'm expecting the two fullbacks to push up to make it more of a three four three.
มุกจะ ขวาไปซ้าย โควา ซิชให้กับ เมาส์
And I think we see a lot of positional rotation in this starting eleven.
เมาส์นี่ก็ ทิศ ทางการต่อสัญญานี่ค่อนข้างไปทางที่ไม่ต่อ ซึ่งก็น่าเสียดายนะ ในตัวแบบนี้นี่เดี๋ยวกลับมายิงเชลซีแน่นอน ถ้าออกไปจากเชลซีไป แต่ยังไงเขาก็น่าเขามีความผูกพันกับเชลซีแล้วเป็นเด็กปั้นของเชลซี แต่ก็เข้าใจได้สัญญาที่ไม่ลงตัว
Natural goal-scoring presence could make the
กองเต้อู้หลบ ได้
At the moment, he's playing with great confidence. Every time he gets the ball, he looks though he's going to score, as his record in recent times will suggest.
คืนให้โควาซิชก่อน โควา ซิช เฟ ลิกเฟลิกไม่เอา โอโอบา
Three goals in the last three games.
โอบา คืนโควาซิชสวยงาม
He's been brilliant.
ไปได้วะ ไม่ได้ โอ้สามคนสามคน อืม โอ้โห ส่งคืนไม่ดี
Scruffy with the ball, Kovacic.
อ่าอยู่ที่เดวิด วิซูมา วิซูมาแตะยาวแตะยาวโดนโควาซิตบัมได้ โควาซิตให้กับโอบา โอบา โอบาที่ลดอายุแล้ว โอ้โอ้โหไม่น่าเล่นเยอะเลยโอ้โอ้โบ เฮ้ยยังได้อยู่เจม ให้โควาซิตโคสิตแทงเข้ากลางเฟลิกโอ้พลิกไม่ได้ วันที่ครูเซฟกี้เบิ้ลเร็วให้เคนเคนเบิ้ลเร็วให้กับบิซูมาใหม่ บิซูมาเปิด กองเต้โอ้ สอนเขามงได้ ให้ไปที่ฮอยเบีย ฮอยเบียให้บิซูมา คูลิบารี่อืมโอเคสวยงามคูลิบารี่นัดล่าสุดก็ ใช้ได้แล้วกลายเป็นร่างนาโปลีแล้ว โอบา โอบาเปิดให้กับเจม เจมเราโอบาแล้วก็เปิดอีกทีนึงเข้ามาโควาสิตเต็มๆโอ้โห แหมยอริส รับไว้ได้เลย ไม่เซฟไม่อะไรนั้นไม่กระชอก อ่ะลิงเอาลิงลงด้วยนะเฟลิกเฟลิกโดนเสียบคว่ำไปแต่โดนโดนบอล เดวิด ไปไหนดีเดวิดให้กับเคมังลองเล่ เอเมอร์สันรอเยล ให้คูรูคูรูอันนี้ส่งเบาไปหน่อย เจอใครเมื่อกี้ กองเต้สอกไปทีหนึ่งเฟลิกให้กับลิง ลิงหักนิดนึงแล้วก็ยิงเสาแรกโอ้โหโคตรแรงไปหน่อย โอ้โหน่าเสียดาย อุตส่าห์ตัดเข้าในมาได้แล้ว อ่าแรงไปหน่อย โคตรเซ็ง เป็นลูกตั้งแต่จากประตูของสเปอร์ เกมครึ่งชั่วโมงแรกเราบุกรัวๆซิวามง เป็นบอลของเชลซีอีกรอบหนึ่ง ซิวานี่ผมก็ลดอายุไปด้วยเหมือนกันกลายเป็นเพื่อนๆคูลิปรี่ไปเลย โควาซิต โควาซิต เลี้ยงมา โอ้ส่งไม่ดีน่าจะเลี้ยงต่อ เอเมอร์สันโอ้ส่งให้เคนได้เคนยังไง เคนบิซูมาบิซูมาให้กับ เดวิดสัน ให้ซนแล้ว ยังไงซนขอเสียบที่เออสวยงาม เจม ส่ง ให้โอบา โอ้โหไม่กองเต้วิ่งงั้นวะ อะไรพี่จะอยาก บุกขนาดนั้น กองเต้กองเต้ ให้เมาส์ เมาส์ล็อกโอ้โหหมุนไม่ได้ไม่ผ่าน ผมคิดว่ามันจะเข้าบอลแล้วนะ โซนคืน ให้กับ มาบอลมาถึงเดวิสันซันเชส เอาหน่อยเจมเจม เจมตามอยู่เจมตามอยู่เบียดเข้าไป กระแทกยังหยุดไม่ได้ แล้วบอลลูกนี้แตะยาวเกินไปออกหลัง เอ้ย โอเคอันนี้ผมติด ผมหลอนไอ้ไอ้ที่ติดลิขสิทธิ์เขาก่อนมากๆ เห็นมีอะไรเป็นโลโก้ทีมอะไรขึ้นมานี่
Just bring out the best
อยากจะกดข้ามก่อนละเฟลิกแทงให้โอบาก่อน โอบา ชิปหน่อย ชิปหน่อย อุ้ยติดมือเปล่าโดนมือเปล่าโอ้โห ไม่มีอะไรเลยยอริสเซฟไว้ แล้วก็หมดครึ่งเวลาแรก ครึ่งแรกนี่เงียบๆก็มีลิงหน่อย ลิงกับเมาส์ ฝั่งซ้ายผมไม่แทบไม่ได้ขึ้นเลย เหมือนเดิมเหมือนเดิมนาทีที่ประมาณเจ็ดสิบ โอเค เป็นสเปอร์เคลียร์บอลบ้าง ครึ่งหลัง บอลอยู่ที่ลองเลย ไอฮอยเบียร์ฮอยเบียร์แต่ยาว โอบา โอ้โหผมจะกดเสียบไม่เป็นไร ยังได้ครองบอล โคสิตให้กองเต้ กองเต้โอบา โอบาโดน โอ้โห อยากจะเลี้ยงบ้างอะ เอเมอร์ซอน ลองเล่ลิงกันสองคน ลิง ลิง โอเค ได้เหลี่ยม ให้กับโควสิตก่อน วิ่งไปเลยลิง วิ่งไป เปิดติด โถ นี่เบียร์ทูวอตเป็นโอบาด้วย ยอดยอด ปันโอบา
Have any real impact on the game. I think if they are to kick on in the second half, it's key that he sees a bit more of the ball.
วันที่ซนฮึน มิน ฮอยเบียร์ฮอยเบียร์ไปไหน
And hopefully with that, he can start to put that back line under a bit more pressure.
ดี ฮอยเบียร์ ให้เคน เคนให้ อีบิซุมา บิซุมา เขาบอลกันไปกันมา อุ้ย มาแล้ว มาแล้ววะเอเมอร์ซอน รอยาว ยังไง ยังไง พลิกไหม ไม่พลิก ส่งมาคูรู คูรูให้ฮอยเบียร์ ฮอยเบียร์ไปไหนดี ให้คูรูยิงด้วยซ้าย โอ้ แต่หลุดกรอบออกไป
Well, it's a decent effort, but I don't think it was ever going to trouble the goalkeeper.
เมนดี้ขาตายไปแล้ว เอ้า ไม่มีภาพช้า แหมทีตอนรอเลยไม่มี อ๋อ เป็นสเปอร์เปลี่ยนตัวนะ เอาคูรูเซฟกี้ออกแล้ว เอาลูคัสมูล่าลงแทน เจมไต่เส้นมาแล้ว ไต่ริมเส้นมารัวๆ แทงให้โอบา โอบาทันวะ ทันอยู่ อายุ อายุน้อยแล้ว อ๋อแต่เปิดลูกนี้ก็ลึกเกินไป เข้ามือยอริส เรตติ้งพุ่งแน่นอนเกมนี้ ยอริสนะ
Action from the Carabao Cup coming up live here on E A T V.
มูล่า ลาให้บิซูมา บิซูมาคืนมูล่า
To have a break
มูล่าให้เคน
players and the fans.
โอ้ ยข้างหลังน้ำเงินเพียบ
Competition, and so do I. It should be a
เคนให้บิซูมา เอาชิป ชิป ชิป ชิปแล้ว ชิปแล้ว โอ้ โดนตัดเข้าในแน่นอนอย่างงี้ เรียบร้อย โอ้ ติดคุณเรียบร้อยเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย บล็อกลูกยิงของเคนไม่ได้ แล้วฮอยเบียร์ไปไหนดี ไปไหนดี โดนสกัด โอ้ บอลในเข้าทาง ชิลเวล ชิลเวล สาดยาวเลย ลิง สวยงาม ลิงให้กับเฟลิก เฟลิก อุ้ยโอโอบาวิ่งไปก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่โควาซิต โควาซิตต่อใครที่เอ้ยแหมพื้นเอียงพื้นเอียง กดท่าผิดเลยกองเต้เออจิ้มบอลได้แต่ไม่ได้เปรียบ ลองเล่บอลอยู่สเปอร์ก็ อันนี้ เดี๋ยวบอลตายแล้วเอาฮาวเวิร์ดลงก่อน แต่บอลจะตายไหมเนี่ย โคโมล่าเอาโมล่าเอาโคลิบอรี่อู้ไม่ทัน แท็กขึ้นเข้าไป โอ้โห ฟาวอ้าวเขาเล่นเร็ว เล่นเร็วเล่นเขาเล่นไปเลยนะ โมล่าอู้ได้เปิดได้เลยอย่างงี้ ชิปแล้ว ชิปแล้ว โอเค เกมแนะนำให้เปลี่ยนพูลิสิกลงมาแทนลิงก็โอเคได้ เฟลิกยังเงียบ อันนี้เอาโควาซิตออกก่อน เหนื่อยแล้ว โควาซิตเอากาลาเกอร์มาแล้วก็ฮาวเวิร์ดแทนเฟลิก โอเค เป็นบอล เตะมุมของสเปอร์
Frustrated for quite a while now.
เตะมุมแรกของเกมเลยนะ
Suddenly come to life.
เล่นมาอย่างนาน อ่า อันนี้อะไร อ๋อ โดนแฮนด์บอล คูลิบาลี ชิเวลให้กับกาลาเกอร์ กาลาเกอร์ โอ้ยโดนมูล่าดักไปได้ ฮาวเวิร์ด ฮาวเวิร์ดคืนให้เมาส์ เมาส์ให้ฮาวเวิร์ด ฮาวเวิร์ดให้กาลาเกอร์
Whets the appetite, and
ไปเลยโอบาวิ่งเลยลูก
it should be a really good game.
ให้เมาส์ก่อน โอบา โอบาวิ่งหน่อย โอบาวิ่งหน่อย นั่นแหละ เต็มเต็ม เออ โอ้โห ติดดิ มันไม่มุมหรือมันหนึบวะเนี่ย เมาส์ โอโอบาเป็นไร กองเต้ กองเต้แทงให้โอบาด้วยเนี่ย ล้นหลบหน่อย โอ้โห ไม่หลงด้วย โอบาคืน โอ้โห เข้ากลางไม่ได้ เวลาจะหมดแล้วคุณเลบลี่ น่าจะได้บุกครั้งสุดท้ายแล้ว กองเต้ ให้กับเมาส์ เมาส์แทงให้โอบา โอบาชิปหน่อย เออ เออ โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้ หมุนไปทีนึง โอ้โห เหนื่อยจังวะ กว่าจะยิงได้สักลูก เออ แหกปากไปเลยกองเชียร์
It's a great ball to put him through.
เมาส์แทงให้โอบา โอบาก็ชิปซะหน่อย
Clever. He just gets his toe under the ball
เอ๊ะ ปัดไหมนะ
over the keeper. That's a lovely goal.
ปัดไหมว่า เออ โดนมือหรือไม่โดนมือวะนะ <laughs> ในฟีฟ่ามันชอบเป็นอย่างเงี้ย แบบว่า อยู่ๆก็แบบเหมือนข้อมือหักโดยอัตโนมัติ แล้วก็โดนแบบง่ายๆไป แต่อันนี้ โอเค กว่าจะโดนเนี่ย โคตรยาก โอบาห้านัดห้าประตู นี่ยิงทุกนัดเลย ปั้นซะหน่อย ของจริงไม่เล่นเลย โอเค น่าจะรักษาผลสกอร์ได้ ดูกันว่าทดเวลากี่นาที สองนาที โอ้หมดแล้วจาน เอาเลย โอเค แล้วเป็นเชลซีบุกมาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ แหม บุกทั้งเกมกว่าจะได้ประตู
What a good finish
ล่อไปท้ายเกม
They just wore down the opposition, and in the end, they got
Man of the Match นี่เอายอริสไปเลย เขายิงสามเรายิงห้า ได้มาประตูเดียว tackle ทั้งสองทีมรวมกันไม่ถึงยี่สิบทีอ่าเป็นโอบาแฮะ เลี้ยงผ่านเจ็ดครั้งจากเก้าครั้ง ยิงสามเข้ากรอบสาม เป็นประตูหนึ่ง แล้วส่งนะส่งแปดสำเร็จหก อืมแล้วดูโกเราก่อน เมนดี้ทำอะไรบ้าง อ๋อเจอแต่ลูกยิงไม่ตรงกรอบ ก็เลยไม่ค่อยทำอะไรเลย แล้วยอริสล่ะ เจ็ดจุดสอง เซฟสามทีจากยิงตรงกรอบสี่ครั้ง โดนหนึ่งประตู โอเคนัดต่อไปเจอกับเวสต์แฮม โอเคสัมภาษณ์กัน แล้วก็ชาลาบาบอกว่ามีโอกาสในบอสที่ผมจะได้ลงเกมหน้าน่ะ ผมอยากเล่นนะผมอยากเล่น ยิงชาโลบาก็ ผมว่ายังเป็นเกรดตัวจริงไม่ค่อยได้อะ คือถ้าเป็นหลังสามแล้วไปยืนเซนเตอร์ขวา ก็ต้องให้ซิลวาคูลิบารีแบกไปก่อน แต่ถ้าเป็นหลังสี่แล้วยืนแบ็คขวาอันนี้ผมว่ายังไงก็ คือผมเห็นแต่ภาพเดียวก็คือชาโลบาส่งคืนหลังอะ ก็เลยคิดว่ายังยังอาจจะต้องปล่อยยืม อะไรไปก่อนเก็บประสบการณ์ แล้วก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ คลิปละสองเกมไป ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรืออยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ให้โอกาสเธอได้เสมอแต่คืนนี้ ขอ เธอนั้นนี้อย่าแพ้ อีกกลับมาชนะ